ความขัดแย้งระหว่างแม่สามีกับลูกสะใภ้มักเป็นประเด็นที่น่าปวดหัวในสังคมเสมอ
ความขัดแย้งนี้อาจนำไปสู่การแตกแยกของครอบครัว หรือแม้แต่โศกนาฏกรรม หากไม่ได้รับการแก้ไขทันท่วงที
แต่วันนี้เราจะมาดูคดีที่เป็นข้อยกเว้น ซึ่งซับซ้อนกว่า เป็นคดีที่น่าเศร้าสลด และอาจเป็นคนที่คุณคาดไม่ถึง ตอนนี้เราจะไปฟังเรื่องราวนี้ด้วยกัน และหวังว่าทุกคนจะช่วยกดไลค์เพื่อสนับสนุนวิดีโอนี้ โปรดกดติดตามช่อง หากนี่เป็นครั้งแรกที่คุณมารับชมเรื่องราวคดีจริงกับเรา ขอบคุณทุกคนครับ
ในคืนวันที่ 6 พฤศจิกายน ปี 1959 มีเสียงร้องดังขึ้นอย่างกระทันหันจากย่านชุมชนแห่งหนึ่งในเผิงโจว ฉูเพิ่งทำงานเสร็จ และกำลังเตรียมตัวกลับบ้านเพื่อพักผ่อน
จู่ๆก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ เขากังวลว่าอาจมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น
โดยไม่ลังเล เขาตัดสินใจเปลี่ยนเสื้อผ้าและออกจากบ้านเพื่อไปดูสถานการณ์
ทันทีที่ก้าวออกมา เขาเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวปลาเปิดไฟสว่างจ้าท่ามกลางความมืด
ยุคสมัยนั้นยังไม่มีไฟถนน และเวลานี้ผู้คนส่วนใหญ่ต่างดับไฟเข้านอนกันหมดแล้ว
ฉูเชื่อว่าเสียงร้องนั้นมาจากร้านนี้ เขาจึงเดินเข้าไปดู เมื่อไปถึง เขาเห็นหลินว่านหงเจ้าของร้านกำลังเช็ดถูทำความสะอาดอยู่ด้านนอก ฉูถามหงว่าเขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือไหม หงตอบว่าเขาเพิ่งงีบหลับไปครู่หนึ่ง จู่ๆแม่ยายที่รักของเขาก็บุกเข้ามา ใช้วัตถุบางอย่างทำร้ายเขาแล้วหนีไป
ตอนนี้เขากำลังเช็ดร่องรอยต่างๆ บนพื้นร้านของเขา เสียงร้องนั้นเป็นของเขาเอง เมื่อจู่ๆก็เห็นแม่ยายถือของมีคมตรงเข้ามา
จากนั้นหงก็ให้ฉูดูบาดแผลบนร่างกายของเขา
ไม่นานนัก ชาวบ้านในละแวกนั้นก็ตื่นขึ้นเพราะเสียงร้อง และพากันมาที่เกิดเหตุเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อทุกคนได้รู้เรื่องราว ต่างก็เห็นพ้องต้องกันให้หงแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อจัดการเรื่องนี้
แม่ยายของหง ผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนก่อเรื่อง ต้องรับผิดชอบตามกฎหมาย
เพื่อนบ้านต่างรู้ดีว่านางมีนิสัยที่ไม่ค่อยดีนัก
อย่างไรก็ตาม หงปฏิเสธข้อเสนอของทุกคน
เขาบอกว่านี่เป็นเรื่องในครอบครัว ทางที่ดีควรจัดการกันเองเป็นการส่วนตัว
ดังนั้นทุกคนจึงแยกย้ายกันกลับบ้านไปพักผ่อน
เช้าวันต่อมา ฉูรู้สึกว่ามีบางอย่างแปลกๆ เกี่ยวกับหง
ตอนแรก หงออกจากร้านเพื่อไปซื้อขนมปัง แต่หลังจากเจอฉูหงกลับเปลี่ยนใจ และเดินกลับเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวไป
ไม่กี่วันต่อมา ชาวบ้านลือกันว่าไม่เห็นนางเฮือง แม่ยายของหงมาหลายวันแล้วทำให้ฉูยิ่งสงสัยมากขึ้นไปอีก บาดแผลที่หวงให้ทุกคนดู เป็นเพียงแผลเล็กๆ ยาวประมาณ 3 เซนติเมตร และดูเหมือนรอยขีดข่วน ไม่ใช่แผลลึก
แต่ตอนที่ฉูไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยว เขาเห็นร่องรอยแปลกๆ มากมายในร้าน และเสื้อผ้าของหงตอนนั้นก็เปรอะเปื้อน
ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจแจ้งเจ้าหน้าที่
หลังจากการตรวจสอบเบื้องต้น เจ้าหน้าที่พบว่าไม่มีร่องรอยของผู้ก่อเหตุในเขตเผิงโจว
พวกเขาจึงเบนความสนใจไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวปลาเพื่อทำการตรวจสอบ
ในตอนแรก เจ้าหน้าที่โน้มเอียงไปทางว่าเป็นคดีข้อพิพาททางธุรกิจทั่วไป
อย่างไรก็ตาม หลังจากตรวจสอบร้าน พวกเขาเริ่มสงสัยในตัวหง เจ้าหน้าที่พบร่องรอยเล็กๆ กระจายอยู่ทั่วร้าน
หมออธิบายว่าเป็นร่องรอยจากบาดแผลของตัวเขาเอง
แต่ทว่าเจ้าหน้าที่ไม่เชื่อเรื่องบาดแผลของหง
พวกเขาคิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะมีร่องรอยจำนวนมากขนาดนั้น จากบาดแผลเพียงเล็กน้อย ยิ่งไปกว่านั้น บาดแผลบนตัวหงเป็นเพียงแผลภายนอก ไม่มีสัญญาณของแผลลึก การที่จะมีร่องรอยปริมาณมากขนาดนั้นในร้าน วัตถุต้องโดนจุดสำคัญ
หลังจากเจ้าหน้าที่ตรวจสอบบนหลังคา พวกเขาพบเสื้อเชิ้ตที่มีคราบแปลกๆ แช่อยู่ในน้ำ เจ้าหน้าที่ถามห่างว่านั่นใช่เสื้อของเขาหรือไม่ หออธิบายว่าเป็นเสื้อที่เขาใช้พันแผล
ด้วยเหตุนี้ มันจึงมีร่องรอยติดอยู่มากขนาดนั้น
จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบห้องนอนบนชั้นลอย
ที่นั่น พวกเขาพบร่องรอยข้างเตียงของหง
สิ่งนี้ยิ่งเพิ่มความน่าสงสัย และตั้งคำถามมากมายเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในคดีนี้
เจ้าหน้าที่เรียกตัวหงไปที่สถานีอีกครั้ง
จากข้อมูลที่รวบรวมได้ เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่า หงอาจจะทำให้แม่ยาย คือนางเฮืองเสียชีวิต และทำร้ายตัวเอง เพื่อสร้างสถานการณ์ว่าเป็นเหยื่อ
อย่างไรก็ตาม นี่เป็นเพียงข้อสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่ และยังไม่มีหลักฐาน ดังนั้น เจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจให้หงกลับบ้าน และรอวันรุ่งขึ้นก่อนจะดำเนินการสอบสวนต่อ
พวกเขาต้องการเวลาเพื่อรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติม และหาความจริงเบื้องหลังข้อมูลที่ขัดแย้งกันนี้
วันที่ 8 พฤศจิกายน เจ้าหน้าที่มาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวอีกครั้ง และเห็นหงกำลังยุ่งอยู่กับการขายของ เจ้าหน้าที่เชื่อว่านางเหืองต้องถูกซ่อนอยู่ในร้านหรือในบ้านอย่างแน่นอน ดังนั้นพวกเขาจึงขอค้นร้าน หงให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดี แต่ทว่าไม่พบสิ่งใดในตู้เสื้อผ้าหรือใต้เตียง ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังจะกลับ เจ้าหน้าที่นายหนึ่งเสนอให้ตรวจสอบเตาต้มก๋วยเตี๋ยวสำหรับลูกค้า บนเตามีหม้อใบใหญ่ตั้งอยู่ เตาถูกแบ่งเป็นสองชั้น ชั้นบนใช้สำหรับใส่ฟืนจุดไฟ ชั้นล่างใช้เก็บฟืน
เมื่อเจ้าหน้าที่ยกหม้อใบใหญ่ออก กลิ่นเหม็นรุนแรงก็โชยออกมา เมื่อมองลงไป พวกเขาได้พบชิ้นส่วนของร่างกายมนุษย์จริง
และนั่นก็คือร่างของนางเหือง แม่ยายของหง ในตอนนี้ หงจำนนต่อหลักฐาน และความจริงก็ค่อยๆ ปรากฏชัดขึ้น
นางเฮืองวัย 45 ปี เกิดที่กวางตุ้ง หลังจากสามีเสียชีวิต นางแต่งงานใหม่กับสามีอีกคน และย้ายมาอาศัยอยู่ในบ้านชั้นเดียว บนถนนหยงอัน จากนั้นนางเฮืองก็มีลูกสาวคนที่สอง
แต่ทว่าสามีคนที่สองของนางตัดสินใจกลับไปจีนแผ่นดินใหญ่ และใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นต่อ
นางเฮืองและลูกสาวสองคนยังคงอยู่ที่เผิงโจวและชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวก็ค่อนข้างลำบาก
ในช่วงเวลานี้ นางเฮืองต้องทำงานฝีมือที่บ้านเพื่อหาเลี้ยงชีพ
ส่วนลูกสาวคนโต อูหยงจิง เป็นคนงานหญิงในโรงงานเอกชนขนาดใหญ่ของจีน ในขณะที่ลูกสาวคนเล็กกำลังอยู่ในวัยเรียน
หนึ่งในความปรารถนาสูงสุดของนางเฮืองในตอนนั้น คืออยากให้ลูกสาวทั้งสองได้แต่งงานกับคนรวย
ไม่กี่ปีก่อนเกิดเหตุ มีแม่สื่อแนะนำจิ่งให้กับหง ชายวัย 30 กว่า
อย่างไรก็ตาม เนื่องจากการอาศัยอยู่ในย่านเดียวกัน หงและจิ่งจึงรู้จักกันมาก่อนแล้ว
หลังจากแม่ซื่อแนะนำและทำความรู้จักกันไม่กี่เดือน หงและจิงก็เริ่มคบหากัน
ชาวบ้านต่างก็มองว่าทั้งคู่เหมาะสมกันดี หลังจากแต่งงานจิงลาออกจากงานที่โรงงานเพื่อมาช่วยงานที่ร้าน
ส่วนหงก็รับผิดชอบค่าเล่าเรียนของลูกสาวคนเล็กของนางเฮือง
แม้นางจะยังไม่ได้ย้ายมาอยู่กับลูกสาวคนโต แต่นางก็ได้รับเชิญมากินข้าวสามมื้อที่ร้านของหง
นั่นหมายความว่า หลังจากหวงแต่งงาน เขาต้องดูแลถึง3คน รวมทั้งแม่ยายและลูกสาวคนเล็กของนางด้วย แต่ทว่านางเฮืองไม่ได้มองว่าหงร่ำรวยและมีท่าทีที่ไม่ดีต่อเขา
นางติดการพนัน และถ้าเสียเงิน นางก็จะมาขอยืมเงินจากหง วันหนึ่ง นางได้ยินจากเพื่อนว่า สามารถแนะนำชายผู้มั่งคั่งที่อาศัยอยู่ในกวางตุ้งให้กับลูกสาวได้
ความโลภของนางจึงกำเริบ และยุยงให้จิงเลิกกับหง
แต่จริงไม่ยอม เพราะเธอกำลังตั้งครรภ์
ในวันต่อๆมา นางซื้อยาแผนโบราณมาให้จริง และบอกว่าเป็นยาบำรุงครรภ์
แต่ในความเป็นจริง นางพยายามจะทำให้จริงเสียลูกในท้องไป
โชคดีที่จริงรู้ทันเจตนาของนาง และไม่ได้กินยานั้น
เมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้ ความขัดแย้งระหว่างนางกับจริงจึงตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆ
นางบีบบังคับให้จริงเอาเด็กออก โดยการทำร้ายเธอ แต่ไม่สำเร็จ
แม้จริงจะคลอดลูกแฝดได้อย่างปลอดภัย เธอหวังว่าการมีหลานสองคนจะทำให้นางเปลี่ยนไป แต่นางก็ยังไม่หยุดพฤติกรรมแย่ๆเหล่านั้น เมื่อไม่มีเงิน นางก็จะบุกมาหาหงถึงที่ร้าน
ในขณะที่หงต้องแบกรับภาระทางการเงินที่หนักอึ้ง เมื่อเขาต้องดูแลคนเดียวถึง 5 ชีวิต
สถานการณ์นี้ทำให้เขาตกอยู่ในภาวะที่ยากลำบาก และเป็นบททดสอบครั้งสำคัญ
หลังจากถูกจับ หงสารภาพกับเจ้าหน้าที่ถึงขั้นตอนการก่อเหตุอย่างหมดเปลือก
ในวันนั้น หงเพิ่งเปิดร้าน นางเฮืองก็มาหาเขาและขอเงินจำนวนมาก
หงไม่ยอมให้แน่นอน เพราะร้านกำลังอยู่ในช่วงสร้างตัว
แต่แล้วในช่วงเที่ยงนางเฮืองกลับมาที่ร้านอีก และขอเงินจากลูกเขย
แม้จำนวนเงินจะน้อยกว่าครั้งก่อนมาก แต่หงก็ยังยืนกรานปฏิเสธ
ผลก็คือนางเฮืองทำลายข้าวของในร้านจนเสียหายทำให้ลูกค้าที่อยู่ในร้านตกใจกลัวและหนีไปโดยไม่จ่ายเงิน
เพื่อไม่ให้กระทบต่อธุรกิจไปมากกว่านี้ หงตัดสินใจตัดปัญหาด้วยการให้เงินนางไป และไล่นางออกไป
หลังจากนั้นเขาทำความสะอาดร้านและไปรับของที่ท่าเรือ
ที่นั่น หงได้พบกับลูกค้าประจำสองคน คือเฉินเสี่ยว วัย 36 ปี และหลูเจีย วัย 39 ปี
ทั้งสองคนต่างพัวพันกับสิ่งเสพติด
หงระบายให้พวกเขาฟังเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนั้น
ทันทีที่ได้ฟังเรื่องของหงเฉินเสี่ยว และหลูเจียต่างเสนอให้จัดการปัญหา และต้องกำจัดนางเหืองทิ้งเสียก่อน
ถ้าหงตกลงและจ่ายเงิน พวกเขาจะเป็นคนลงมือเอง
เมื่อนึกถึงสิ่งที่ต้องเจอ หงรู้สึกโกรธแค้นขึ้นมาจริง
ในสถานการณ์นั้น เขาจึงตอบรับข้อเสนอของทั้งสองคน
หงนัดเจอแม่ยายที่ร้านก๋วยเตี๋ยวในตอนค่ำโดยอ้างว่าจะให้ยืมเงินเพิ่ม
ก่อนหน้านั้น เขาได้ซื้อมีดทำครัวมาเพิ่มอีกสองเล่ม
ทันทีที่ก้าวเข้ามาในร้านนางเฮืองก็ถูกจู่โจมอย่างไม่ทันตั้งตัว
เสียงร้องขอความช่วยเหลือของนางเฮือง เป็นเสียงที่เพื่อนบ้านยังไม่ทันได้ยิน ในชั่วพริบตา ใบหน้าของนางก็ถูกทำลายจนจำเขาเดิมไม่ได้
สรุปแล้ว นางได้รับบาดเจ็บสาหัสหลายแห่ง และเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
สิ่งนี้อธิบายได้ว่าทำไมทั่วทั้งร้านถึงเต็มไปด้วยร่องรอย
หงไม่ได้ร่วมลงมือด้วย เขาเพียงแต่ยืนดูอยู่ข้าง
หลังจากเสร็จงาน ทั้งสามคนช่วยกันนำร่างใส่ถุงดำและนำไปวางไว้บนชั้นลอยเพื่อซ่อนเร้น
แต่ถุงนั้นเปรอะเปื้อนร่องรอย และหากมีแสงไฟในร้าน คนอื่นอาจจะมองเห็นได้
ดังนั้นพวกเขาจึงซ่อนถุงไว้ใต้เตียงของหง และเริ่มทำความสะอาด เช้าวันรุ่งขึ้น หงออกจากร้านไปตามหาอีกสองคน เพื่อจัดการกับถุงที่บรรจุร่าง
แต่ตอนนั้นก็ดันไปเจอฉูเข้าทำให้ต้องรอจนถึงค่ำจึงจะลงมือจัดการได้
คืนนั้นเพื่อประหยัดเวลา ทั้งสามคนตัดสินใจใส่พริกไทยนับ10กิโลกรัม เพื่อกลบกลิ่น และอำพรางร่างของนางเฮือง
จากนั้นพวกเขาสวมถุงทับอีกชั้น แล้วนำไปวางไว้ที่ก้นเตา
คดีนี้ถูกนำขึ้นสู่ชั้นศาลอย่างรวดเร็ว
แต่ที่แปลกคือสองคนร้ายที่พัวพันสิ่งเสพติดและเป็นผู้ลงมือ กลับไม่ถูกตั้งข้อหาหรือตัดสินโทษ
มีเพียงหงที่ถูกตั้งข้อหาก่อคดีร้ายแรง และได้รับโทษสูงสุด
แต่หลังจากนั้นชาวเมืองเผิงโจวต่างแสดงความเห็นใจต่อหงอย่างสุดซึ้ง
พวกเขาเห็นว่าภายใต้ความกดดันที่ต้องเลี้ยงดูครอบครัวถึง 5 ชีวิต และต้องจ่ายเงินให้คนติดพนัน หงอาจมีบาดแผลทางใจ และนำไปสู่การกระทำที่ขาดสติ
ด้วยเหตุนี้ พวกเขาจึงเริ่มแคมเปญล่ารายชื่อ เพื่อร้องขอให้ศาลลดหย่อนโทษให้หง
ในที่สุด หงก็ได้รับโทษจำคุก 12 ปี
ความจริงแล้ว เมื่อความโลภไร้ขอบเขต และไม่สนผลที่จะตามมา มันทำให้มนุษย์อยากครอบครองสิ่งที่ไม่ใช่ของตน โดยไม่สนใจผู้อื่น
ภายใต้แรงกดดันของความโลภ มนุษย์อาจพร้อมที่จะละเมิดกฎหมาย หลอกลวง ลักขโมย หรือแม้แต่ทำร้ายผู้อื่น
ในคดีนี้หากจริงไม่รู้ทันเจตนาของนางเฮือง หลานทั้งสองของเธอที่ยังไม่ทันลืมตาดูโลก ก็คงต้องจากไปแล้ว
ความโลภสามารถผลักดันมนุษย์ลงสู่หุบเหวแห่งบาป
แต่เราก็สามารถควบคุมมันได้ด้วยสติและความรัก
ให้ความเมตตาและศีลธรรมเป็นแสงสว่างนำทาง เพื่อไม่ให้เราตกอยู่ในโศกนาฏกรรมที่ไม่อาจแก้ไขได้นะครับ
และนั่นคือเรื่องราวของวันนี้
คุณมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง
คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างได้เลยครับ